นับตั้งแต่ที่องค์หลวงตาท่านได้ทำโครงการช่วยชาติ ท่านได้สะสม มอบทองคำเข้าสู่คลังหลวงถึงสิบสามตันกว่า หลังจากที่องค์หลวงตาท่านมรณภาพไปละสังขารไปแล้ว คณะศิษยานุศิษย์ ก็ยังไม่ ได้นิ่งเฉยนอนใจอะไร <coughs> ก็ยังได้สืบหน่อต่อแขนง ในโครงการของหลวงตาปีละครั้งปีละครั้ง ที่ได้ รวบรวมทองคำ ที่มีคณะศิษยานุศิษย์มามอบให้มาบริจาคให้ รวบรวมแล้วก็มอบให้ ทางธนาคารแห่งประเทศไทย ซึ่งในปีนี้ทางท่านผู้ว่าทางทางผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทย ท่านก็กำหนดไว้ให้วันที่ยี่สิบเจ็ดเมษายนที่ผ่านมา เพราะว่าท่านว่างเฉพาะในวันนั้น วันอื่นๆท่านติดภาระติดประชุมบ้างติดไปต่างประเทศบ้าง ท่านก็มีเวลา เฉพาะวันที่ยี่สิบเจ็ดเมษายน ทางคณะศิษยานุศิษย์ก็ต้องการอยู่ในเดือนเมษาเพราะองค์หลวงตาท่านได้เริ่มโครงการนี้ขึ้นมาในวันที่สิบสองเมษายน ก็เลยตกลงว่า เราไปมอบทองคำในวันที่ยี่สิบเจ็ดเมษายน ก็เลยถือโอกาสในช่วงบ่ายก็เลยถือโอกาสในช่วงเช้า หล่อรูปหล่อองค์หลวงตาสามองค์ ซึ่งมีความสูงสองเมตรแปดสิบเซน เพื่อจะตั้งบรรจุไว้ที่ที่ซุ้มประตู ทางเข้าทางจะแยกโกลบอลเฮาส์ขึ้นมาซุ้มประตูโขงอันนั้นขึ้นมาสององค์หันหลังใส่กันหันหน้าไปทางนู้นหันหน้ามาทางนี้สององค์ก็เสร็จลุล่วงไปด้วยความเรียบร้อยตอนนี้ทางทางแบงก์ชาติทางธนาคารแห่งประเทศไทยท่านก็มอบ เกียรติคุณบัตรมา จะอ่านให้ฟังดู ธนาคารแห่งประเทศไทย เกียรติคุณบัตร บัตรประกาศนียคุณฉบับนี้ขอถวายให้ไว้เพื่อแสดงว่า คณะศิษย์พระธรรมวิสุทธิมงคล วงเล็บหลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโน ได้มอบทองคำแท่งจำนวนสามแท่งน้ำหนัก สิบสี่จุดห้า กิโลกรัม ที่ประชาชนได้ร่วมใจกันบริจาคให้แก่ธนาคารแห่งประเทศไทย เพื่อให้นำไปเพิ่มพูนสินทรัพย์ ในคลังหลวงให้เพิ่มขึ้น เป็นสมบัติของชาติไทยตามเจตนาของประชาชนผู้บริจาคต่อไป ธนาคารแห่งประเทศไทยรู้สึกซาบซึ้ง ในความเสียสละของหลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโน คณะศิษย์และประชาชนผู้ร่วมบริจาคทุกท่าน ที่มีต่อประเทศชาติในครั้งนี้เป็นอย่างยิ่ง ขอคุณพระศรีรัตนตรัยและพระสยามเทวาธิราช ช่วยปกป้องรักษาทุกท่านให้ปราศจาก ภยันตรายทั้งปวงมีความสุขความเจริญและสมหวังในสิ่งอันชอบธรรมทุกประการ นายเศรษฐวุฒิ สุทธิวาธน พุทธผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย ให้ไว้ณวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี่คือหนังสือเกียรติ บัตรที่ธนาคารแห่งประเทศไทยท่านมอบให้ ไว้ ส่วน ส่วนงานต่อเนื่อง งานต่อเนื่องของหลวงพ่อ ก็จะมีงานอีกงานหนึ่ง งานของหลวงพ่อก็ ก็ เกี่ยวเนื่องจากวัดป่าหนองไผ่ ที่หลวงพ่อได้จากมา คือที่วัดป่าหนองไผ่เราก็มี อุบาสิกา ที่เป็นหลักได้เข้ามาประพฤติปฏิบัติธรรมอยู่ที่วัดป่าหนองไผ่เรา ที่ท่านเสียสละทางโลกทุกสิ่งทุกประการ แล้วก็เมื่อท่านเข้ามาประพฤติปฏิบัติ ในพระศาสนาในธรรมวินัย ท่านก็ทุ่มเทในการปฏิบัติแล้วก็สร้างคุณูปการ ให้แก่พระศาสนาให้แก่ประเทศชาติมากมาย บุคคลผู้นั้นก็คือศาสตราจารย์ อุบาสิกาคุณลันจวนอิระกำแพง ซึ่งท่านได้ละจากไป ครบรอบเจ็ดปีในวันที่สอง พฤษภาคมนี้ คณะศิษยานุศิษย์ ทั่วไปทั่วประเทศ ก็พร้อมใจกันจัด งานรำลึก ถึงคุณแม่รันจวนอิระกำแพงมาทุกปีทุกปี ปีนี้ก็จะจัดในวันที่สองพฤษภาคม ที่วัดป่าหนองไผ่จังหวัดสกลนครเรา แต่ปีนี้มีพิเศษขึ้นมา ก็ด้วยทางจังหวัดสกลนครทุกๆอำเภอ ในจังหวัดสกลนคร ก็ได้แจ้งมาว่ามีผู้ยากไร้ หรือ หรือพวกที่ไม่มีญาติ ต่างๆทั้งหลายที่ได้ล้มหายตายจาก แต่ละเดือนแต่ละปีนี่ หลายศพหลายคนทีเดียว ก็ยังมีความขาดแคลนในเรื่องโลงศพ ตอนนี้ทาง ทางเมตตาธรรมมูลนิธิ ซึ่งก็เหมือนกับโปรเต็กตึงของจังหวัดสกลนคร ก็เกินกำลังที่เขาจะแบก ก็เลยมา มาบอกหลวงพ่อ ในให้ร่วมบุญในวันที่สอง พฤษภาคมนั้นนี้ เราก็เลยร่วมมือกับทางมูลนิธิ บูชาคุณ แทนบูชาคุณพระพุทธเจ้าและแทนคุณแผ่นดิน มูลนิธินี้ก็เกี่ยวเนื่องกับองค์หลวงปู่แบนแห่งวัดดอยธรรมเจดีย์ ที่ท่านได้ริเริ่ม ตั้งมูลนิธินี้ขึ้นมา โดยให้รองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเป็นประธานมูลนิธิ ส่วนหลวงหลวงพ่อเองก็เป็นเป็นประธานที่ปรึกษา เราก็เลยเห็นว่าเออการบริจาคโลงศพ ให้แก่ผู้ยากไร้หรือพวกอนาถา ก็เป็น เป็นบุญอันหนึ่งที่น่าจะทำอย่างยิ่ง ก็เลยตกลงว่าเราจะรับบริจาค โลงศพ แล้วก็มอบให้ทางในอำเภอทุกอำเภอในจังหวัดสกลนคร มารับในวันที่สองพฤษภาคม ที่ลาน พระรูปรอห้า หน้าศูนย์ราชการจังหวัดสกลนคร ตอนนี้ก็ไปติดต่อที่โรงงาน โรงงานที่เขาทำโลงศพ เขาทำโลงศพขายนั้น โลงละ หนึ่งพันสามร้อย บาท พอเขาว่าคณะหลวงพ่อจะเอา เขาก็เลยขอร่วมบุญด้วยโดยคิดในราคาทุน โลงละเจ็ดร้อยบาท หลวงพ่อก็เลยบอกบุญกันไป ก็มีผู้บริจาคกันมาบริจาคกันมา มากบ้างน้อยบ้าง ส่วนตัวหลวงพ่อเองหลวงพ่อก็ให้สามสิบโลง แล้วก็หลวงหลวงปู่ว่าน แห่งวัดป่านาคนิมิตร ท่านก็ให้มาห้าสิบโลง ก็รวมรวมกันในขณะนี้ก็รู้สึกว่าจะได้ประมาณสักห้าร้อยโลงได้ แต่ก็ยังจะรวบรวมต่อไปอีกจนถึงวันที่สอง แล้วก็ แล้วก็ มอบโลงให้ ให้ทางในอำเภอไปจัดการแต่ละอำเภอแต่ละอำเภอ แล้วก็ให้คัดเลือกผู้ที่ยากไร้ชาวบ้านที่ยากไร้ ที่ทุกข์ยากอดจนจริงๆให้มารับบริจาค เพราะถ้าเราจะบริจาคมันเปิดป่าเอาทั่วไปหมดเราก็ไม่สามารถ ที่จะแจกไปได้ หมดทั้งจังหวัด เราก็ให้แต่ละอำเภอมา จัด คัดเลือกผู้ยากไร้ผู้ขาดแคลนจริงๆมา มารับ โดยหลวงพ่อก็สั่งข้าวสาร จากโรงสีสีไทยใหม่ไป ถุงละหกกิโล ก็คิดว่าแจกคนละถุงคนละถุงไปผู้ยากไร้ ส่วนทางรองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร ท่านเองก็สั่ง เอา ทุนจาก ทุนบุญนิธิ บูชาคุณพระพุทธเจ้าแทนคุณแผ่นดินนี่ มาบริจาคก็บริจาค ไข่คนละหนึ่งแผง แล้วก็เงินอีกคนละสองร้อยบาท ก็เลยจะ ในวันที่สอง ภาคเช้า ก็เป็นงานบุญ บูชาคุณคุณแม่รันจวน ที่พิพิธภัณฑ์ คุณแม่รันจวนที่วัดป่าหนองไผ่ หลังจากเสร็จจากงานนี้เราก็จะออกไปที่ศูนย์ราชการจังหวัดสกลนคร ก็ครูบาอาจารย์ก็รู้สึกหลายรูปหลายองค์ ก็จะมีการทักขิณานุปทาน บำเพ็ญกุศลเพื่ออุทิศบุญกุศลให้แก่เปตชน คือผู้มีพระคุณของพวกเราท่านทั้งหลายที่ไปร่วมในงาน แล้วก็ ถวายเป็นพระราชกุศลต่อรอห้าด้วย จากนั้นเราก็จะ แจก มอบโลงศพให้แก่นายอำเภอนายอำเภอแต่ละอำเภอจะมาเป็นผู้รับ ไปแต่ละอำเภอแต่ละอำเภอ แล้วส่วนหนึ่งก็จะมอบให้โรงพยาบาลจังหวัดสกลนครด้วย และอีกส่วนหนึ่งก็จะมอบให้ มูลนิธิเมตตาธรรมมูลนิธิ ที่เหมือนโปเต็กตึงสกลนครนั่นแหละส่วนหนึ่งด้วย และจากนั้นเราก็จะมอบข้าวสารไข่ แล้วก็ เงินคนละสองร้อยต่อผู้ยากไร้ที่จะเข้ามารับ เพราะฉะนั้นกองบุญอันนี้กองกุศลอันนี้ก็เปิดโอกาสให้ทุกท่าน ได้มาร่วมกันบริจาค ร่วมสมทบ ในกองบุญอันนี้ จะร่วมบริจาคโลงศพ คนละกี่โลงหรือคนละมากบ้างน้อยบ้างตามกำลังของแต่ละท่านแต่ละคน ก็เปิดโอกาสให้ทุกท่านทุกคนได้มาร่วมกุศลอันนี้ด้วยกันทุกท่านทุกคนนะ แล้วอีกอันหนึ่งวันนี้เนี่ยเนี่ยคณะที่นั่งอยู่แถวหน้านี่ ก็คณะ ชาวศิริราช มาตั้งแต่เมื่อวานก่อนแล้ว ก็เลยได้มาถ่ายทำ สารคดีสารคดีศิริราชจะได้มาสัมภาษณ์ก็เกี่ยวเนื่องกับ การบริจาค ที่จะไป ผ่าเปลี่ยนหัวเข่าให้ชาวเนปาล แล้วก็จะเป็นการไปอบรมไปสอนไปอบรมไปฝึก ให้หมอเนปาลให้มีความสามารถ ที่จะผ่า เปลี่ยนหัวเข่าด้วยตัวเองได้ ต่อไปทางเนปาลเขาก็สามารถจะยืนอยู่ได้ด้วยปีแข้งของเขาเอง ในการผ่าตัดเปลี่ยนหัวเข่าให้แก่ชาวเนปาล ซึ่งเราก็ยอมรับว่าชาวเนปาลนั้นค่อนข้างที่เป็นประเทศที่ค่อนข้างจะขาดเขินขาดแคลน ประชาชนนั้น ยากไร้มาก แล้วก็เป็นประเทศที่อยู่บนภูเขาล้วนๆ ก็มีโรคประจำเยอะมากคือโรคหัวเข่า หัวเข่าเสื่อมหัวเข่า เอ่อ เสียไป พิกลพิการก็มี ในเรื่องหัวเข่า ก็เลยเป็นโอกาส ที่จะได้แทนคุณ จะได้บูชาคุณพระพุทธเจ้า และก็แทนคุณแผ่นดินเกิดของพระพุทธเจ้า เพราะพระพุทธเจ้าประสูติที่ลุมพินี ซึ่งทุกวันนี้ก็คือประเทศเนปาลนั่นเอง แล้วการที่ไปไปอบรมไปฝึกสอนหมอเนปาลและผ่าเปลี่ยนหัวเข่าให้ชาวเนปาล ก็ไปทำที่ลุมพินี ซึ่งวันนี้เนี่ยคณะทีมนี้ทีมถ่ายทำก็มาถ่ายทำ มาถ่ายทำตั้งแต่เมื่อวานก่อนแล้ว แล้วเช้านี้ภาคเช้านี้ก็ไปถ่ายถ่ายทำตอนบิณฑบาต แล้วเดี๋ยวภาคสายตอนสายนี้ก็คณะหมอศิริราช ท่านก็จะลงเครื่อง แล้วก็จะเข้ามาในวัด ก็มีกิจกรรมในการที่จะมาสัมภาษณ์มาถ่ายทำ อะไรอะไรต่างๆที่เกี่ยวเนื่องกับ การจะไปผ่าตัดเปลี่ยนหัวเข่าให้ชาวเนปาล อันนี้เราก็เปิดรับบริจาคก็มีบัญชีให้ผู้ที่มีความมีศรัทธามีความศรัทธาความเลื่อมใสที่จะสนับสนุนโครงการนี้ ให้สำเร็จลุล่วงไป ก็ต้องอาศัยคณะศิษยานุศิษย์ ก็คือพวกเราท่านทั้งหลายนั่นแหละ ร่วมไม้ร่วมมือกันตามกำลังของแต่ละท่านแต่ละคนในการบริจาค สนับสนุนส่งเสริม ให้กิจกรรมอันนี้ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ ที่ดีมาก และคงงดงามมาก เพราะได้มีโอกาสที่เราจะได้ทำคุณบูชาพระพุทธเจ้าจริงๆแล้วก็แทนคุณแผ่นดินเกิดของพระพุทธเจ้าด้วย เราต้องยอมรับว่าพวกเราชาวพุทธนั้นเป็นหนี้บุญคุณ ของชาวเนปาลของ แผ่นดินเนปาลมาก เพราะแผ่นดินนั้น เป็นแผ่นดินที่อุบัติเกิดขององค์ศาสดาเอกของโลก พวกเราที่ได้รับ ธรรมะสืบสืบกันมาทุกวันนี้ ก็เกิดขึ้นมาจากองค์ศาสดาที่อุบัติเกิดขึ้นมา ที่ประเทศเนปาล เพราะฉะนั้นอันนี้จึงเป็นการแทนคุณแผ่นดิน เนปาลได้อย่าง ดียิ่ง อันนี้ก็ขอเชิญชวนคณะศรัทธาญาติโยมคณะศิษยานุศิษย์ ทุกท่านทุกคน ที่ได้ยินเสียงนี้หรือจะบอกกล่าวต่อต่อไปกันก็เป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนา ให้ได้ร่วมบุญอันนี้กันเพื่อให้สานต่องานบุญอันนี้กิจกรรมอันนี้ ให้สำเร็จไปด้วยความเรียบร้อยและงดงามที่สุด ให้ชาวเนปาล คือเป็นสายเลือด ของพระพุทธเจ้า ออกพร้อมกันในการไปในการจัดกิจกรรมอันนี้ ก็มีท่านเจ้าคุณ พระธรรม วิพระธรรมวิสุทธิพระธรรมสักยะวงศ์วิสุทธิ์ ซึ่งท่าน เป็นพระเนปาล เป็น สักยะวงศ์ คือเชื้อสายโดยตรงมาจากพระพุทธเจ้า ตระกูลเดียวกับพระพุทธเจ้า ท่านมาบวชอยู่ที่วัดบวรนิเวศ แล้วก็ได้รับพระราชทาน สมณศักดิ์เป็นพระธรรมแล้ว ก็ท่านก็จะไปร่วม พร้อมกัน ในกิจกรรมอันนี้ก็จะไปเนปาลด้วย และโครงการอันนี้ ก็จะคณะทีมหมอศิริราช พร้อมกับ พวกผู้ที่เกี่ยวข้อง ก็จะไปได้ไป ไปผ่าไปสอนไปอบรมหมอที่เนปาล ในวันที่หนึ่งตุลา กลับมาวันที่หกตุลาใช้เวลาหกวัน ที่จะไปประเทศเนปาล แต่ทางคณะคุณหมอก็ได้เดินทางไปไปไปตรวจสอบโรงพยาบาลพื้นที่ที่จะไปใช้เป็นพื้นที่ในการทำงานครั้งนี้แล้ว แล้วก็รู้สึกว่าในเดือนกรกฎาคม ก็จะเดินทางไปอีกครั้งหนึ่ง เพื่อจะไปคัดเลือก ผู้ที่จะได้รับการผ่าตัดเปลี่ยนหัวเข่า ดูความจำเป็นเร่งด่วนมากน้อยขนาดไหน ก็จะไปคัดเลือกคัดเลือกไว้ก่อน แล้ววันที่หนึ่ง ตุลาถึงวันที่หกตุลาก็เป็นจะเป็นวันที่ไปผ่าตัดไปเปลี่ยนไปสอนไปอบรม หมอที่เนปาล เพราะอันนั้นอันนี้ก็เป็นข่าวสารงานบุญ ที่จะแจ้งให้คณะศิษยานุศิษย์ ผู้ที่มีความเคารพเลื่อมใส ศรัทธาในงานบุญอันนี้ ให้ทราบ และเพื่อจะเปิดโอกาสให้ทุกๆท่านได้มาร่วม ในกองบุญอันนี้ด้วยกันทุกท่านทุกคนเออ อานะรับพรรับพรรับพรจะอนุโมทนาให้พร ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังเขปเมวะสมิชตุสเพปุเรนตุสังกปาน จันโทปนรโสยะธามณิโชติระโส ยะธา ง ติโย วิวัชชันตุสัมภโร วินัสตุมาเตภวัตวันตารายโย สุขี กายโยโก ภาวะอภิวันธนาเส ริสานิจัง ทายปัจจายโน จายตาร ธรรม วายทานติ ยุวานโน สุขัง ภาลัง รัตนตยานุภาเวนะ รัตนตยติยสาม โดยคารโรคพยาเวราโสกาสตุจุปัทวาน อาเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุอาเสสโต ชายาเสติทนังราพังโสทิภาคยังสุขังพลัง เส ริอายุจวันโนจาโภคังวุธิจยสวาน สาตาวาสาจะอายุจาชีวสิทธิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังการังราคันตุสัพพเทวตา สัมภาพุทธานุภาเวตายสัทธาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังการังราคันตุสัพพเทวตา สัมบะธัมมานุภาเวตายสัทธาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังการังราคันตุสัพพเทวตา สัมบะสังฆานุภาเวตายสัทธาโสติ ภวันตุเต จัดอาหารทานกันเด้อจัดอาหารทานกันดูแลช่วยเหลือแบ่งปันกันไปให้ทั่วถึงเด้อ ดูแลจัดอาหารซะก่อน เอา แชมป์ไปไหนล่ะแชมป์ฮะ
แชมป์ไปที่ ไอโรงแรมครับ
เอา
ครับ
ไปทำไม
เห็นบอกว่าจะไปรับพัสดุอะไรครับ
อ๋อ แล้ว คณะ
นี่นี่อยู่นี่ครับผม
หมอ หมอที่ไม่พวกหมอที่เข้ามา มา มามาจากมาเข้ามากี่โมง ฮะ เหรอเอาพวกเราทานข้าวกันเลยนะไม่ต้องคอยพวกหมอหรอกพวกเออพวกหมอคงจะทานมาจากนอกหรือมั้งเนาะ เออเอาไปจัดอาหารทานกัน <laughs> ไปไปทานข้าวซะก่อน